เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว ซึ่งคลิปนี้มาแค่รีวิวคอมตัวเองเฉยๆใช่มีแค่นั้นแหละก็อยู่กับ โอ บี เอส นะนะ ซึ่งรีวิวสเปคกันแหละไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพราะไม่รู้จะทำอะไรแค่อยากจะทำสคริปต์หนึ่งเฉยเพราะเพิ่งทำเสร็จซึ่งสเปคมันค่อนข้างที่จะนั่นแหละอาจจะมีพูดถึงเกมบ้างนิดหน่อยเพราะมองก็เห็นละมีนิดหน่อยจริงๆมันมีใน Windows อีกเอ้ยในในไดรฟ์อีกแต่มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอะโหลดไว้มาเกมและใช่เน็ตไม่ได้เชื่อมเพราะขี้เกียจต่อเน็ตกับสาย ยู เอส บี มาเรามาดูที่สเปคกันดีกว่าแน่นอนสเปคมากับ ไอ ห้า Gen สอง เลยจะเชื่อนะครับ ไอ ห้า Gen สอง แล้วก็การ์ดจอเป็น หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ram แปด เครื่องก็มีอะไรไม่มากหรอกมีแค่เท่านี้แหละมันมีอะไรอะรีวิวอะไรอะเกมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงดีแต่เกมหนึ่งอะเล่นไม่ได้ไอ้เกมเนี่ยเนี่ยเล่นไม่ได้เพราะจอใช้เป็นสี่ต่อสามจากที่คาดการณ์ไว้นะน่าจะเล่นไม่ได้เพราะเป็นจอสี่ต่อสามเพราะเหมือนความละเอียดใกล้เคียงกันแต่มันจะเล่นไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันมันมีวิธีตั้งค่าแต่ขี้เกียจช่างมันเถอะอืมคงไม่มีอะไรมากขนาดนั้นอืมอ๋อใช่ Windows ที่ใช้เป็น Windows สิบ ก็คือมาอัพในตอนที่มันไม่ได้ support ไปแล้วเหมือน <laughs> แต่ก่อนเดิมเป็น Windows เจ็ด แต่ไม่มีรูปให้ดูอืมใช่มีไม่มีก็คงไม่มีแล้วนะท่านผู้ชมแค่มาพามาดูเฉยๆสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอกันในคลิปเอ่อทำอะไรกูคลิปดีกว่าแต่คลิปไม่รู้จะออกมาตอนไหนยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย <laughs> ที่แรกอะอัดฟูดไว้แล้วแต่มันหายไปแล้วหายหมดเลยชั่วโมงครึ่งนะอัดไปกะว่าจะให้เล่นยาวๆสรุปนานเกินแล้วฟุตหายโอเคเราไม่มีอะไรละอาจจะมีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน